สวัสดีค่ะเด็กๆ อันนี้ยังอยู่ข้อ 29 อยู่นะลูก เมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะคะ เดี๋ยวมาต่อข้อ 29 ให้จบนะคะ ข้อ 29 เราถึงตรงใช้เรื่องสูตรผลต่างกำลังสองแล้วเนาะ ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจำได้ไหม หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลัง โอเคนะ ผลต่างกำลังสอง ทีนี้พอเราได้อย่างนี้มาแล้ว ไอตัวพื้นที่แรงเงาเนี่ย มันก็คือพื้นที่วงแหวนตามที่โจทย์ถามถูกไหม เขาหาพื้นที่วงแหวน ไอตัวพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็คือพื้นที่วงแหวน เดี๋ยวครูมิ้นจดไว้นะ ก็คือพื้นที่วงแหวนนั่นแหละ โอเคไหม วงแหวน อ่ะ มาแทนค่า พายคือ 22 ส่วน 7ครูมิ้นขอแทน 22 ส่วน 7 ไปเลย 22 ส่วน 7 คูณ r r ใหญ่คือ 21 รัศมีวงใหญ่คือ 21 บวก r เล็ก รัศมีวงเล็กคือ 14 แล้วคูณกับ r ใหญ่ 21 ลบ r เล็ก 14 โอเค ครูมิ้นขอเขียนต่อมาตรงนี้ 22 ส่วน 7 คูณ 21 บวก 14 ได้เท่าไหร่ลูก 21 บวก 14 ได้ 35 ต่อมา แล้วคูณกับอะไรต่อ 21 ลบ 14 21 ลบ 14 ได้ 7 คูณ 7 ใช้แม่ 7 ตัด 7 1 7 7 1 7 22 คูณ 35 ได้ 770 จบไหม ข้อนี้ได้ 770 คือถ้าเราใช้สูตรผลต่างกำลังสองตรงนี้มันก็จะคิดเลขง่ายขึ้น คิดเลขง่ายขึ้นกว่าตอนที่เราไปใช้แบบ 22 21กำลังสองจริงๆ แล้วก็ 14กำลังสองจริงๆ มันจะเลขมันจะเยอะกว่า มันจะค่อนข้างนานกว่า คือถ้าเราสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้ เวลาคิดเลขมันจะง่ายขึ้น แต่ไม่ว่าวิธีไหนก็จะได้คำตอบเท่ากัน ถ้าเราคิดเลขไม่ผิดก็คือ 770 โอเคนะลูก จบค่ะ ข้อ 29 จบค่ะ เดี๋ยวไปพบกันข้อถัดไป